สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่คิดถึงหาและคิดถึงทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
นี่เข้าป่าเข้าดงเข้าดอยหาเห็ดเหมือนเดิมครับ
จ้า มื้อนี้แยกไปคนละโซนกับสองบ่าวเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ทางใดก็ออก
ครับ
ไป ตอนไหนบ่ใช่ก็มาโซนข้างบนเนาะ
ครับผม
ไปจ้ะ เอามือมาหอดกระเฮ็ดถึงเขาก็ออกเลยเนาะ
คือโลมาก็มาแล้วเนาะ ดอกแค่กันบอกนะ เขาขายไงก็ยังออกอยู่ครับ
อันนี้ก็ยังออกมาเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
โอ้ย ดอกนี้บ่ได้แล้วจ้ะ
ได้แล้วเนาะ ทั้งสีก็มีเนาะ
จ้า
โอ้ ดอกงามๆเลยครับ
ยังออกเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับ ออกเป็นหมู่เนาะ ปะในตุ๊กตาละ
โอ้ย มันออกบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเดี๋ยวเอารวมๆกัน ดอกงามดอกใหญ่ค่ะ
สองดอก
เป็นกอ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวถึงทองคำ มีสองดอก เสือคนขาวเต็มเลย เหลือง นี่จ้ะ นี่กำลังเห็นดอกเดียว ทุกปกติเป็นหมู่ เมืองเหลืองเต็มเลย มืดปะ อึมค่ะ อึมฝน นี่จ้ะ แดงขาลาย โซนนี้ออกบ่ให้หลายเลย
ครับ ครับ
เหลืองงามขนาดนั้นจ้ะ
เหลืองงาม
เห็ดผึ้งทองคำ โอ้ย คู่กัน งาม โอ้ยจ้ะ กำลังออกทางนี้ กำลังเป็นดอกหน่อยนะ
เห็นดอก
ออกแล้วปานนี้
ดอกงาม
ๆ ขาใหญ่
ครับ เห็นดอกครับ
ออกใกล้หมู่เดี๋ยวนะ ลงข้าวหนึ่งเนาะ
เหลืองทองคำ
เป็นหมู่เนาะคุณ เอาเนี่ย ดอกหน่อยเพิ่น มันบานกับบ้านนะ
นี่แม่เพิ่นเนาะ ลูกน้อยก็มีเนาะ
ลูกน้อยยังหลายอยู่
ดอกเดียว
จ้ะ ออกดอกเดียว
มีเจ้าหมู่เจ้าฝูงเนาะ
เห็ดนี่ตัวบ่ใช่
ครับ
เห็ดนกยูง
โอ้ โอ้ พระบาน
เดี๋ยวสิย่างหาเพิ่นพ้อเนาะ
บานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ
เห็ดนี่เพิ่นบ่เฒ่าง่าย
อยู่ยงคงกระพันเนาะ
<laughs> ดอกมันแข็งหวานหวานเด้อจ้ะ รสชาติมันแบบหอมๆ เนาะ หวาน
ผึ้งแดงครับ
ดอก
สี่
โอ้ สี่ดอกนึง นี่ว่าตั้ง
โอ้ สาวแนท
จ้ะ มา
ดู
มา มา
เห็ดผึ้งทองคำครับ
เบาใส่สะอ่อนหลาย
ครับ
นี่แต่ดอกงามๆ เนาะ
ครับ
บานกับบ้านงามตอนนี้
ครับผม ครับ ครับ จัดเหมาะจัดงามครับนี่ ครับ จี เพียงครับ อันนี้ ครับ
ออกหลายเนาะ ปีนี้เห็ดทองคำ
นี่ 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 เป็นกอเลยครับนี่ โอ้
โอ้ย อันนี้บ่ได้
ได้ก่อน ได้ก่อน
ได้ ได้อยู่ค่ะ
ครับ ครับ นี่จ้ะ
เสียบ
ครับ
โอ้ย นี่จ้ะ กำลังออกเนาะนี่ อันนี้ก็ยังบ่ยอมแพ้ ออกเรื่อยๆ อยู่นะจ๊ะ เห็ดผึ้งเขา กลายเป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ออก โอ้ ดอกน้อยอยู่
บาน
คือบานใหญ่แท้ละจ้ะ ยังได้อยู่เนาะ ของเดือน
ครับ
มาจอดรถมึงก็ตาไว้รถเนาะจ้ะ ห่อหมวกก่อน
ตุ๊กตา
มื้อนี้เริ่มเจอเรื่อยๆ เนาะจ้ะ
ครับ
เริ่มออกมาแล้ว มึงออกจะได้เป็นมือเป็นก้อน อันนี้ออกสองดอกจ้ะ กอหนึ่งเนาะ จ้ะนี่
หักเลย
ถ้านั้นเนาะขึ้นไปว่าบ่เห็น บ่แม่นสิออกมื้อนี้บ่ บ่าวชัย
อันนั้นเนาะ
อันเห็ดหวานก็ออก
หวานก็ต้องออกมาพอดี
รสชาติมันปลาแหลมปลาแหลมเนาะจ้ะนี่
นี่ครับ
ย่างไปย่างมาเนาะ อุ้ย
มันพอยากหน่อยเนาะ สีมันดำครับ ครับ ดอกบานงาม
ดีตัวยัง ครับ เป็นดอกแข็งเนาะ
ครับ
เก็บมาหลายมื้อละ
ครับ อ๋อ ปลาอ่ำละ
<laughs> บางทีอุปุกอัปปักอยู่จ้ะนี่
อันนี้โต โอ้ย
ว้า
โอ้ นะ
ว้า สิบ่ขึ้นเนาะ
พอหน่วมหมดแล้วครับ ยังคือแต่ครับ
สองบ่าวเมาไปเห็ดละโงกเนาะจ้ะเนาะ
แยกกันคนละป่า
แยกไปคนละโซนกับเห็ดผึ้งแดง ออกอีกแล้วนี่
ครับ อุ้ย แดงก็มาละ
<laughs> สิเก็บอันใดก่อนดีล่ะบัดนี้
ทยอยมากันแล้วครับ
ยังออกบ่หลายนะจ๊ะ กอแดง
นี่หนึ่งดอกครับ
ทยอยทยอยมา
จัด
บ่แม่นสิเริ่มออกแล้วบ่จ๊ะนี่
กันนะเนาะ ผมนี่หลายเนาะ
จ้า อันนี้ดอกใหญ่นะ กอแดงก็มาแล้ว พ่อบ้านก็มี
อ๋อ
โอ้โห บานงาม แกงแซ่บเด้อจ้ะ
ครับ
เหมือนเห็ดผึ้งข้าวเจ้าเนาะ ว้าย อันนี้ไม่ได้
ครับ
เจอเห็ดผึ้งแดงคามแล้วจ้ะบัดนี้
โอ้
ผึ้งขาเน่าเนาะ
ครับ
ขาตึงบ่ได้อีหลี
ครับ
เนี่ย
อุ๊ย บานเน่าหมดเลยครับ
ได้อยู่จ้ะนี่
เลือกเอาเนาะ
ดอกงามๆ แข็งๆ เลยจ้ะ
ครับ ขาเน่าหมด
ก็เสียดายเนาะ มาบ่ทันจ้ะนี่
เอาไปป่าอื่นเนาะ ได้เนาะ
บ่ได้แล้วจ้ะ
ได้ก่อนนะ
โอ้ย ได้ บ่ได้เลยอะ โอ้ย
ฝนมันตกใส่เนาะ
จ้ะ ปาดขาแน่นๆ
ครับ คำครับ
โอ้ย เหลืองงาม เหลืองอันนี้แท้ อันนี้แม่อยู่กินนะ
ครับ
เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ อันนี้หวานเลย อันเหมือนเห็ดผึ้งแต้เนี่ยเนาะ
ครับ
บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งแต้จ้ะ รสชาติแซ่บคือกัน ของบ่าวเก็บ
ครับ ทองคำ
ที่ดอกหนึ่งอยู่ที่
นี่มันแข็งครับ
โอ้ อยู่นี่ดอกหนึ่ง เห็นนะ มันจะเริ่มบานแล้ว
นี่เท่าแล้วครับอย่างนั้น ครับ
บานงามเนาะ
งามงาม
นี่ แต่ออกบ่หลายเนาะ น้องมองก็ออกขึ้นหลายเลย เหลือดอกหนึ่ง ผึ้งหวานจ้ะ ผึ้งขมมันหาบ่เห็นเนาะจ้ะ สิเอามาเปรียบเทียบว่าสีมันเป็นจั่งใด สีมันสิออกจางกว่านี้เนาะ
ซีดครับ
โอ้
ทองคำ เจอระโงกครับ
ย่างผ่านมาพ้อแต่ดอกเฒ่าเพิ่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสองไข่กำลังแปลงตาหวาน ผึ้งขาวเหลืองจ้ะ
นี่ดอกครับ ออกห่างๆ กันเนาะ
จ้า อุ้ย ขามักแต่ขาเพิ่นนี่ ทั้งบ่เน่าเนาะ
หวาน
ค่ะ ดอกเริ่มบานแล้วนะจ๊ะ
ครับ
ดอกบานก็บ่อ้วนอุปุคือเห็ดดอกจูมนี่แหละเนาะ บานมัน
ครับ
เห็ดผึ้งเลือด อันของบ่าวพาเอิ้น <laughs> แม่นบ่ มันออกมันแซ่บได้จังซั่นเนาะ
ครับ
รสหวานคือกันจ้ะ ขาอ้วน
ครับ แอบ
ออกมาใหม่เนาะนี่เนาะ มันไปจนหอม ขาอ้วน
ปลาเจอเห็ดผึ้งไข่ครับ
จ้ะ มาสองคนเลยเงียบเหงาเนาะจ้ะป่านี่
ครับ โอ้
โอ้ย งามค่ะ
โอ้ย งามขนาด
โอ้ย
เป็นกอเลยครับ
กอเลยจ้ะเนาะ แซ่บคือกันเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งนี่
ครับ
นุ่มหอมเนาะ
ครับ
ว้ายนี่
โอ้ นี่หยัง
บ่ได้กวาด
ครับ กอเลยครับเนาะ โอ้
ตาเก็บมื้อเช้าไว้รถเด้อจ้ะเทใส่ถุงไว้เนาะ
ครับ
อึ๊บ ร้อนบ่ได้
ครับ หลาเนาะ มันกอครับ
ถึงเป็นลาไว้จ้ะเนาะ โอ้ย ยกมาเลย พุ่นนะ โอ้ย เห็ดเหลืองแมวต้มอยู่แมวเนาะ
เห็ดผึ้งเหลืองทำละ
เริ่มบานแล้วเนาะ
ครับ
ลุกปักหลัก โอ้ย
บาน
บานงาม
อ้าว ดอกงามอยู่เนาะ
จ้า ผึ้งเหลืองแดงเนาะ
ครับ
โอ้ ปีนั้นออกหลาย ปีนี้บ่เห็น
หมวกแดงหน่อยเนาะ
เอาตะกร้าเสื่องมานำทางด้วยจ้ะเนี่ย
<laughs>
ถือขึ้นมาบ่ไหวเนาะ โอ้ย ขาเพิ่นมันอยู่ในดินนะจ๊ะ บ่ได้
น้อย
ฝังเลิกแฮง แต่อันใดบ่เลิกเฮาก็เอา
มุจิมิเลย ลิปสติกเลยเนาะ
จุด งัดขึ้นมาบ่ได้ เอ้า
สามดอก
สามดอก
อยู่ด้วยกัน
ออกมาในขอนไม้มันจะเป็น
โอ้ ลายเพียงเนื้อสนะ
ออกเป็นงามเป็นงามกันอยู่ โอ้ บ่แม่นมีสองดอก
โอ้ โอ้ ดอกมะอีงามเนาะ
จ้ะ
ได้กี่ดอก
สองดอก มันเฮาเมือใกล้เนาะ
ครับ
ตัดบ่ออก ถือ
ครับ
ปาด โอ้ มันได้เลย สิออกใหม่ก็มีบ่ ฟอหมดล่ะ แมงกิน ดอกเดียว บานพวกงางะนี่เนาะ
ครับ
อ้าว ตุ๊กตาบาร์บี้กลับบ้านกัน แม่ใหญ่กับแม่จะกินหมดแล้ว โอ้ ยังไงนี่ คือใหญ่ดอกเดียว หมู่เพิ่น อุ้ย หาแขนแขน
ทองคำ
สองดอก ผึ้งทองคำกำลังออกเนาะ
ครับ
ปาด หมู่เพิ่นพันใหญ่อยู่ โอ้ ฉันเคลียร์ถือ เอาไม้ต่อถือเพิ่น เพิ่นน่ะ
ครับ
แมงตอมวิวๆ เนี่ยมันมาเนาะ ป่านี่เป็นป่าเห็ดผึ้งเขาใหญ่ ขาเหลือง จ้ะ
ครับ มีทางกันเนาะ
จ้ะ เพิ่นบ่ไข่ออกเป็นหมู่เนาะ มันดอก
ครับ
มันไข่ของมัน โอ้ย ขางามเด้อ นางสาวไทย มื้อนี้ได้เก็บหลากหลายชนิดเนาะ
ครับ
แหย่กันออกหลายเลยบ่ใหญ่บ่ ได้บ่ดอก มันบ่ใหญ่แล้วนะ
ครับ
โอ้ จุ่มนี้สามดอก
สามมีลูกปะ ครับ
ผึ้งเหลืองจ้ะ คันปกติออกเป็นหมู่นี่ออกดอกเดียวเนาะ อุ้ย ขาอ้วนขางามแท้ ทั้งหมดแถวตรงบ่อันนี้ <laughs> สามดอก
คู่ตัวสาม
หนึ่งเก็บขายาว อันนี้คือขาสั้น
มันก็ยังคนเฮาอะเนาะ คนก็ต่ำ บางคนก็สูง
โอ้ นี่ได้ยาว
ดอกนะครับ
ดอกมันสองก่อน เห็ดผึ้งไข่จะได้บ่มีเจ้าหมู่
อู้
อุ้ย จ้ะมึง ดอกอ้วนคัก
อ้วน
ปาด
ผมนี่ก็ออกหลายเนาะ มันเป็น จ้ะ ขาต่ำ เห็ดระโงกดงครับเนาะ
เจอระโงกแล้วจ้ะบัดนี้ ระโงกเสาไฟฟ้า <laughs> ระโงกขายาวออกแล้ว
จุกครับ เดี๋ยวเลย สีปูเป็นแค่นั้นนะ ดู
เนี่ยติดกัน ขาเพิ่นยาวงามอีหลีเนาะ
ครับ
จ้ะ บ้านภาษาเอิ้นระโงกดงเนาะ
ครับ สีมันคนละอย่างเนาะ สีออก
มันสิจ่อยกว่าระโงกนั่น
สีออกเป็นน้ำตาล น้ำตาลครับ ใบ สองสามดอกเรียงด้วยกัน สาม
ขายาวจริงๆ อ่ะ ฝนเนาะๆๆ ลงมาอีกแล้วจ้ะ มันคือบ่ใช่เทียบมือ คือคักคือแหน่เด้
โอ้
นี่จ้ะมึง
โอ้ ผลงานของเฮาครับวันนี้
จ้า
ก็หมานเหมือนเดิมครับ โอ้ วันนี้หลาก
มื้อนี้ได้
สีสันครับวันนี้
สองตาเนาะ ซ่านี่บ่เต็ม
ครับ
จ้า
ครับ เอามาหลายตาหลายซ่าอยู่เนอะนะครับ
จ้า ได้ซ่าหนึ่งกับตาหน่อย ครับ เนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ก็มีเห็ดระโงกเนาะ
หลากหลายเห็ดเนาะจ้ะเนาะ
เห็ดโงกเหลือง
โงก เห็ดกอแดง ครับ เห็ดผึ้ง
ครับ โอ้ ผึ้ง
นานาชนิด
นานาชนิดครับ โอ้ ผึ้งเหลือง
โอ้ย มีตุ๊กตา มื้อนี้หมานคักเนาะ กำลังออก
ครับผม ผึ้งแดงเนาะ ผึ้งไข่ครับ
<laughs> ยังอลังการ ยังหมานอยู่นะจ้ะ
ครับผม หลากหลายชนิดครับวันนี้
เห็ดกอแดงก็เริ่มจะมาแล้ววันนี้
ครับผม ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเด้อนะครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เด้อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หมานสุดยอดคือเก่า